ในหม้อก็หมดเหือดแล้ว สุดท้ายจริงๆลุงจวบนะฮะร้านนี้โคตรทีเด็ดบอกเลยใครชอบกรอบๆกรึบๆนะฮะ จัดเต็มๆประเดิมลุยครับ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มลุยครับ ในซอยสหการประมูลนะฮะจะมีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระลุงจวบอยู่ร้านนี้อร่อยธรรมดาก็จะมีข้อฟรีมีอะไรฟรีด้วยแต่เรามาช้าไม่เป็นไรเอาเท่าที่มี แค่เนื้อหนังนะฮะกับเนื้อขาวก็เด็ดแล้ว เรามาปิดท้ายรายการกันนะฮะเรียบเลยเส้นกรอบๆนะฮะอย่างดือ กระเทียมเจียวนี่แบบนี่สั่งพิเศษนะฮะเขาพี่เขากำมาให้เราเลยแบบนี้ลงไปเลย เน้นๆ โอ้โห
สุดท้ายให้แบบเหมาๆเลยค่ะ
แบบเหมาๆไปเลย โอ้โหน้ำซุป
ขอนหม้อนะคะ
โอ้โห ซุปแบบ แทบไม่เหลือ ต้องวิทน้ำจริงอ่ะ น้ำเข้มข้นแต่ไม่เค็มเลยอร่อยมากอร่อยจริงๆเตี๋ยวไก่ลุงจวบร้านนี้นี่แบบ โคตรทีเด็ดแล้วพริกเนี่ยโคตรเผ็ดบอกเลยถ้าใครมาแนะนำมาประมาณ10 โมงเนาะของครบได้กินแน่นอน
8 โมงเช้าได้
เอา 8 โมงเช้าก็ได้โอ้เช้าๆเลยใช่ไหมฮะอ้าว
8 โมงเช้าได้เลยค่ะ
ปรุงแบบนี้แล้ววันนี้มีมะระดิบให้เราใส่ด้วยนะฮะถ้าใครอยากได้ก็หยิบมาเลยเท่าไหร่ก็ได้ แต่เสียดายมาไม่ทันข้อไก่เนาะเอา
ข้าวไก่มีหน่อยนึงค่ะ
มีไหมมีหน่อยไหมเอามาเดี๋ยวขอใส่ชามให้ผมมาแล้วกันนี่ข้อไก่เอ้ย ข้อไก่ยังได้อยู่เดี๋ยวใส่ชามไปผมหน่อยแล้วกันนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับเอาเราไปลุยกันไปแล้วบะหมี่ร้านนี้ ก้อนใหญ่แล้วแน่นๆหนึบๆ โคตรฟินเนี่ยไม่ได้กินมาเป็นปีแล้วลุยครับ ดีมากเลย โคตรเลิศ ที่บะหมี่แบบนี้ใจฟูมาก ลุยครับ เลิศแต่เนื้อหนัง ไม่ใช่ปัญหา ฟินยาวๆอยู่แล้ว แล้วพริกเผ็ดมากด้วยฮะลุยครับ อร่อยมาก คำสุดท้าย ซุปก้นหม้อ โคตรเลิศเลยเอามา กองหนุนมากแล้ว นี่ข้อไก่ฟรีใช่ไหมฮะธรรมดา ตักฟรีข้อไก่นี่จัดมาเต็มเลย มาอันนี้ก่อนเลยลุยครับ อร่อยมาก เล็กแห้งซีอิ๊วดำหนึบๆหนักๆดูสีดิ โอ้โห เนี่ยแค่ความซีอิ๊วดำนะเคลือบเส้นนะ กับกระเทียมเจียวนะมันมีปฏิกิริยาทางเคมีที่มันหอมมาก โอ้โห ง่ายๆไม่ต้องเผ็ดก็อร่อยได้ลุยครับ ชอบความซีอิ๊วดำมากเลยอ่ะ มันหอมจริง มันหอมแบบ หอมสุดๆแล้วเส้นหนึบมาก โอ้ยต้มน้ำไหมครับลุยฮะ แบบ ไก่เกย อย่างดี เนื้อมันหนึบอ่ะหนังมันกรุบกรอบ นี่ ข้าวไก่ฟรีนะฮะ ตักได้เลย มานับกันสวัสดีครับ ผมครับก่อนครับ แล้วก็ลุงจวบนะมาตำได้ร้านนี้ สุดยอด มา8 โมงนะฮะประมาณบ่าย 2เขาหมดไม่เหลือละจริง